คุณผู้ชมคะในช่วงชวนคุยของเราวันนี้นะคะมีนวัตกรรมดีๆมาแนะนำนะคะเมื่อผู้ป่วยนะคะไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารเองได้นะคะแน่นอนก็ต้องให้อาหารเหลวนะคะซึ่งวิธีการหนึ่งเนี่ยคือให้ทางหลอดฉีดยาโดยใส่อาหารลงไปแล้วก็ให้ไหลไปตามสายยางเพื่อที่จะเข้าสู่ร่างกายนะคะแต่ปัญหาก็คือ ผู้ที่ให้เนี่ยต้องทยอยนำเอาอาหารเหลวเนี่ยใส่ลงไปในหลอดนะคะแล้วก็ยืนถืออยู่แบบนี้จนกว่าอาหารเนี่ยจะหมดหลอดแล้วก็เติมเข้าไปใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้ป่วยนะคะติดเชื้อหรือว่ามีการปนเปื้อนได้ในส่วนของหลอดฉีดยาเองนะคะก็ต้องหมั่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นผู้มีรายได้ก็สามารถที่จะ ไปหาพวกเครื่องให้อาหารเหลวจากต่างประเทศมาก็ได้แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหามันคือแพงมากนะคะเราก็อาจจะเข้าถึงผู้ใช้ได้ไม่ทั้งหมดคือเฉพาะผู้ที่มีรายได้เท่านั้นเองนะคะ
แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับมีข่าวดีคนไทยคิดเองได้คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนคิดเองราคาก็ถูกลงนะครับวันนี้เราพูดคุยกับแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันนะฮะท่านแรกก็เป็นผู้คิดค้นเครื่องนี้เลยครับอาจารย์ดุสิตสุขสวัสดิ์นะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณวสันต์ที่มา หัวหน้างานอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ดุสิตนะครับท่านนี้นะครับแล้วก็พี่วสันต์ท่านนี้นะครับถามอาจารย์ดุสิตก่อนนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของการคิดค้นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ยฮะ
ครับคือโจทย์มันเริ่มจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับประสบปัญหาว่าในการให้อาหารเหลวกับผู้ป่วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือแต่เดิมเนี่ยเราให้กันด้วยการเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วปล่อยให้อาหารไหลเอง
อือฮึ
มีเครื่องไหมฮะตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่มีเครื่องครับ
ไม่มีเครื่องนะฮะ
ก็คือพยาบาลก็จะเปิดช่องอันนี้ไว้ครับตัวนี้เป็นตัวล็อกถ้ากดสุดก็จะล็อกถ้าเปิดก็จะไหลพอไหลปุ๊บสิ่งที่ได้ช่วงแรกจะเป็นน้ำครับพอตัวอาหารที่เป็นเนื้อจริงๆเนี่ยมันจะติดไม่ค่อยออก
อือฮึ อืม
คือผู้ป่วยจะไม่ค่อยได้อาหารเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เหมือนตกตะกอนอยู่ในถุงอยู่อย่างเงี้ยค้างอยู่ในถุง
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ส่วนถ้าอยู่ทางบ้านเนี่ยตัวทางบ้านเราก็คือจะใช้ตัวไซลิงฉีดยา
ค่ะ
สูบออกแล้วก็ฉีดแต่จะฉีดเร็วมากไม่ได้เพราะว่าพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องตัวกระเพาะเล็กกระเพาะเขาจะเล็ก
สำลัก อ๋อ
ปัญหาเช่นโรคมะเร็งกระเพาะมะเร็งมดลูกเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ตัวก้อนมะเร็งจะดันกระเพาะให้เล็กก็คือต้องค่อยๆฉีด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคนที่ดูแลเนี่ยจะเสียเวลามากทำอะไรอื่นไม่ได้เลยก็ต้องให้เวลา
อือฮึ
2-3 ชั่วโมงเพื่อจะป้อนเขา
อืม
ก็จะเป็นตัวภาระงานของตัวคนดูแลครับคุณภาพชีวิตเขาก็จะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้เนี่ย <coughs> หน้าที่ของมันก็คือว่าทำหน้าที่ช่วยให้อาหารเนี่ยไหลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยการคล้ายๆเราดูดน้ำจากตัวหลอดอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
มันก็จะไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตามเวลาที่กำหนดครับผม
ค่ะ ถ้างั้นอยากรู้วิธีการใช้แบบ ที่เราเข้าใจกันได้ง่ายๆนะคะหลักการเครื่องนี้ทำยังไงบ้างคะ
ก็ปกติเราก็จะมีตัวเซตของมันนะครับที่เรียกว่าเซตคือเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออกนะครับเปิดฝาตัวนี้ออกแล้วเราก็สายพาดเข้ามาในร่องนี้นะครับ
อืม
ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตัวที่เวลาตอนนี้ถ้ายังไม่มีอาหารเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์จะฟ้องว่าตอนนี้ไม่มีอาหารหรืออาหารหมด
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเราปิดเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วเราก็งับเครื่องเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็จะกดปุ่มเริ่มสตาร์ทการใช้ นะครับ
อืม
แล้วก็จะสามารถที่ป่วยใช้ได้ นี่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีส่วนมากจะเป็นที่เตียงนะครับไม่ค่อยเป็นรถเข็นแต่นี้ที่เอารถเข็นมาโชว์เนี่ยเพราะว่าเรามี สิ่งใหม่คือว่าทุกวันนี้ทุกคนจะชินกับตัวแบตเตอรี่แบงค์ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเราประยุกต์ให้ตัวแบบนี้ใช้กับตัวนี้ได้
อ๋อไม่ต้องเสียบปลั๊กระยงระยาง
ใช่คนป่วยอยากไปเที่ยวไหนหรือว่า
อืม
อยากออกไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยนะครับในเวลาสัก6
ครับ
ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถใช้แบตเตอรี่แบงค์ตัวนี้ได้ซึ่งเครื่องตัวนี้กินไฟน้อยมากถ้าเราใช้วันละ10
อืม
ชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลา1 เดือนติดต่อกันกินไฟแค่ประมาณ4 บาทเอง
โอ้โห
นะครับ
ถูกมาก
ซึ่งมันค่อนข้างถูกมาก
ฮะอาจารย์ดุสิตแล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยครับสามารถช่วยแก้ปัญหาเดิมที่อาจารย์เรียนตั้งแต่ต้นได้ไหมฮะ
แล้วเรา ครับตัวนี้ก็คือแก้ปัญหาเดิมคืออาหารหมดตามกำหนดที่คุณหมอสั่งได้แน่นอนเพราะมีตัวควบคุมเวลาตัวเซ็นเซอร์ตัวเช็คทุกอย่างนะครับ
ครับ คือในถุงหนึ่งเนี่ยคุณหมอให้2 ชั่วโมง
ใช่
มันจะค่อยๆระบบของมัน
ใช่ในตัวนี้จะมีการตั้ง rate ได้ว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเลือกได้ตามปุ่มต่างๆที่เราเซตไว้นะครับ
จะไม่เร็วเกินไปจะไม่ทำให้ผู้ป่วยสำลักถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถ้าเร็วไปผู้จะสำลักแล้วก็สำรอกออกมาก็จะมีปัญหาเรื่องระบบการกิน
ครับอันนี้ตั้งเวลาได้2ก็คือถ้ากากเหลืออยู่ในถุง
ตั้งเวลา ครับ
มันสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ไหมฮะ
มันก็ดึงกาก มันก็ดึงกากลงมาทั้งกากได้ครับผม
อ๋อ
คือมันจะมาพร้อมกันทั้งเนื้อทั้งกากเคยทดลองมาแล้วประมาณ30 ผลนะครับไม่มีอาหารเหลือค้างอยู่ ครับและในนี้มันจะเป็นระบบปิดคือ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีเชื้อโรคเข้าไปปนเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับตัวอาหารเลย
อืม
เราทำอยู่ภายนอกสายยางเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ความสะอาด
ความสะอาดมันจะดีกว่าการใช้ไซลิงซึ่งตัวนี้ต้องล้างฆ่าเชื้อตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสติดเชื้อตามซอกตามมุมของไซลิงก็จะมี
ครับ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้คือพัฒนาขึ้นมาแล้วล่ะจากระดับแรกอันนี้คือตัวที่2พัฒนาขึ้นมาเห็นบอกว่าจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกเพราะว่า
ครับผม
มันยังต้องมีข้อที่จะต้องทำให้เกิดข้อดีเพิ่มขึ้นมันมีตรงไหนที่จะต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกอะคะ
คือจากโจทย์ที่เราดูเนี่ยปัญหาที่ดูที่โรงพยาบาลรามานะครับมีปัญหาเรื่องเด็กอ่อนเด็กอ่อนบางทีต้องการนมแค่5 หยดในเวลา1 ชั่วโมงซึ่ง5 หยดนี้เรานิดเดียวก็หมดแล้วถูกไหมครับแต่เด็กพวกนี้ไม่มีกระเพาะคือมีแต่ลำไส้หรือว่ามีโรคทางลำไส้เนี่ยเขากินเร็วไม่ได้ ตัวใหม่ก็สามารถพัฒนา precision คือความแม่นยำเนี่ยให้สูงที่ระดับความละเอียดสูงได้
อ๋อ อืม
แต่ตัวนี้อยู่ระดับที่200 ซีซีถึง300 ซีซีต่อชั่วโมงเนี่ยเขาทำได้ก็คือเป็นเครื่องที่รุ่นที่ค่อนข้างให้ได้เยอะ
อืม
รุ่นต่อไปก็จะเพิ่มความละเอียดเข้าไปให้อีก
อ๋อ
ครับ
ส่วนความละเอียด
ครับผม
คุณวสันต์ว่านะฮะจากโรงพยาบาลรามาธิบดีเห็นว่าเดี๋ยวเครื่องตัวนี้เนี่ยจะนำไปใช้จริงที่โรงพยาบาลเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ก็คงจะเป็นรุ่นที่เป็นเฟส3ที่พัฒนาแล้วที่สามารถใช้กับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้ด้วย
ครับ
เพื่อความเพิ่มความสะดวกให้กับทางพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางแพทย์ต่างๆครับแล้วก็รวมถึงญาติด้วยญาติผู้ป่วยด้วยแล้วก็ตัวญาติเอง
ครับ แสดงว่าตัวนี้ยังไม่มีใช้ในโรงพยาบาลถูกต้องไหม
ยังไม่มี
เดี๋ยวรอพัฒนาที่อาจารย์บอกนะฮะแล้วก็จะนำไปทดลองใช้ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คาดว่าเมื่อไหร่ฮะ
น่าจะประมาณสิ้นปีนี้ครับน่าจะใช้
สิ้นปีนี้แล้วจะมีวางขายด้วยไหมฮะ
ก็ในเชิงฟันนี้ก็คงอาจจะอีกเฟสหนึ่งครับถัดไป
อ๋อเริ่มแรกใช้ในโรงพยาบาลก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งยังก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้มีออกวางจำหน่ายให้คนทั่วไปได้ใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะทั้งอาจารย์ดุสิตสุขสวัสดิ์นะคะแล้วก็รวมถึงคุณวสันติมาด้วยนะคะหัวหน้าอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีขอบคุณทั้งสองท่านที่มาให้รายละเอียดนะคะแน่นอนเรื่องราวของข้อดีของเจ้าเครื่องนี้นะคะต้นทุนก็ต่ำสามารถเข้าถึงผู้ป่วยนะคะที่มีเศรษฐฐานะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็สามารถเข้าถึงได้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่พัฒนามาเพื่อคนไทยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
คุยข่าว 10 โมง